เอาแล้วผมกราบสวัสดีชมทุกท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยนะครับผมใน part นี้ผมก็จะมาสุ่ม firefly กันนะผม ก็เตรียมเพชรมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะผมก็มีประมาณเท่านี้แหละนะ ก็ บอกไว้ก่อนนะคลิปนี้ผมมีการันตีครับผมการันตีตัวละคร ตอน ผมต้องย้อนไปก่อนว่าผมได้การันตีมาจากใครนะครับผมได้มาจากตอนที่มันฉลองครบรอบ1 ปี ตอนที่ตู้ของ ไอ้อะไรนะอาจารย์จิงหลิวยังอยู่ ผมเปิด10 โลแล้วมันหลุด rate เป็น โบโลเนีย เดี๋ยวเปิดให้ดู อยู่ไหนอะ ตัวละคร นี่นะ ผมได้บวกอีกหนึ่งมา หลุด rate นะ แล้วตัวผมอยากได้อี2แต่ การันตีนะครับผมแต่ผมไร้โคนไม่การันตีผมเปิดไอ้หมูมา หมูตอนนี้ผมก็ใส่เป็นให้กับดรเรทิโออยู่นะ เปิดด้วยกัน ลืม
お互いを知らなくても、私たちは同じ目標のために同じ選択をする。
แล้วโคนอยู่ที่ด็อกเตอร์เนาะ ผมไปใส่ให้ประจำตัวหมูนะ
あ？
หมูมันเป็นตัว support ก็จริงนะมาเริ่มกันเลย มาอันนี้ผมสะสมอยู่ที่33 โล ต่อไป44ไป ไม่มา กาลาเกอร์มาแล้ว ต้องให้มันได้อย่างงี้ดิ แม่ อีกกิโล <laughs> อันนี้5อะไรนะ55กาลาเกอร์มา แม่ไม่เคยอยากได้กาลาเกอร์แม่วันนี้เลย <laughs> 65ใช่ปะ33 44เดี๋ยวนะ33 44 55 66นี่66นะ น่าจะ66กาลาเกอร์มาไหม กาลาเกอร์ มาทุก อี2แล้วจบละแค่นั้นแหละ จบแล้วนะคินอันนี้ได้แล้ว ฮะ44ฮะ77นะอันนี้ออกเลย <laughs> เมื่อกี้77จะบ้า นี่78นะ อันนี้78แล้วนะ ทำไมมัน ต้องออกแล้วโอ้โห แม่ แถม กาลาเกอร์ แถม แถมกาลาเกอร์ จบนะครับผมได้ firefly แล้วผมก็เตรียมอัพเทรสมาให้พร้อมหมดแล้วนะครับผม อุ้ยโฮตารุ <laughs> ไร้โคนมีไหมเนี่ย ฮะ ไร้โคนมีชามันหาจากไหน ไม่ใช่ของไอ้นี่เหรอถามจริง งานนี้ ฮะ ไม่มีเหรอ ขอใส่ของคาร่าไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ไม่มีจริงเหรออ่ะผมเตรียมของไปให้แล้วนะ คือแบบ อิ่มอ่ะอันนี้คือแบบสุดอ่ะ 78
終点までそんなに遠くないかもしれない。
ไม่ออกไม่เร็วอ่ะ <laughs> หมดตัว นะ นี่เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วอ่ะ80ยังไงก็80แต่แค่ ไม่มีลิลิกใส่
終点までそんなに遠くないかもしれない。
กาลาเกอร์ก็ปั้นอยู่แล้วนะแต่ยังไม่ถึงเวลานะ อ้าวอิ่มอ่ะอิ่มอ่ะบอกเลย ผมก็ปั้นกาลาเกอร์ด้วยนะผมว่ากาลาเกอร์เล่น พลาดแล้วเนี่ย ฮะ ผมพลาดเหรอครับเนี่ยโอ้โห แต่เมื่อกี้คุ้มนะกาลาเกอร์ มาเยอะอยู่นะ กาลาเกอร์ได้ E4 เลยนะ
気をつけろ。美しい夢にはまりすぎないようにな。気をつけろ。美しい夢にはまりすぎないようにな。
E2 ก็โหดแล้ว E6 ทำอะไรเพื่อนทำอะไรล้าง อ๋อ อยู่ไหนอะอ๋อ
ほとばしる過去の伝線。
โฮตารุ
捕獲マーク起動。
และคน
愉快な反撃の時間です。
อยากได้อีกแผ่นหนึ่งนะเอาจริง
ガツンとくるやつでいこう。
และคนของไอ้ อะไรนะที่มันแม่โบเนี่ยอุ้ม โบเนีย
すべてが消える。涙雨。
ผมน่าจะเอาเวลมาเนี่ยผมจะได้จบเร็ว
ひっ降りてあふれる。
จบช้าเลย
おや？
ไม่เป็นไรครับ
捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
โฮตารุมาแล้วโลที่78ถือว่า มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
引導を渡そう。
นะ คือมันแบบ ออกโลที่แบบ
また罪を背負ってしまった。
หมดตัว ได้มิชาได้เสี่ยวอี้มา ถือว่าดี80แล้ว
終点まで
นั่นแหละจบ
そんなに遠くないかもしれない。
แล้ว 80โคตรเร็ว ได้ไม่ได้อ่ะ แต่ก่อนส่งท้ายผมเปิดอะไรนะ เปิดก่อนมันไม่มีลิลิกอะ เทสอะผมเทสผมอัพได้นะ เตรียมเอา อย่างดิบดี
一歩ずつ進めば夢は叶うよね。一歩ずつ進めば夢は叶うよね。
เอฟเฟกต์ทำลายล้างโคตรเยอะ มันยังไงก็ต้องอัพหมดอยู่แล้วนะ ผมเตรียมมาของมาแบบอิ่มอะ สุดที่เท่าที่จะสุดได้นะ อันตีอะต้องอัพให้เต็มอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยอันตีไม่จำเป็น ผมว่าไม่อัพไม่น่าพอนะ ต้านสถานะก็ดีแต่ผมยังไม่อัพ โอ้โห500กว่าชิ้น100กว่าชิ้น อู้เลยอู้อะ ผมว่าไม่น่าพอ ฮะ โอเค ได้เท่าที่ได้นะผมก็ได้ประมาณนี้เลยนะ มีตาสถานะให้ด้วย โอเค ยอดเยี่ยม เดี๋ยว ลงกัน ยังไงก็ต้องได้ใช้ ลงกันผมจะใส่เป็นนาตาชานะ นาตาชาขัดแค่นี้เหรอ เอา อ่าฮะลืมกัน ผมจะมาเอาแค่ไอ้
直感、
นี่เฉย
本能、どちらも訓練で研ぎ澄ませることができる。
ๆมา ตู้ธรรมดา เฮ้ยยังมีอีกหนึ่งโหลไม่พอแล้วไม่พอแล้ว อีก9อัน อ๋อโอเคครับท่านผู้ชม ผมพยายามจะเปิดตู้ธรรมดาเพื่อ มัน อันเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
ひどい雨になりそうだ。
อ๋อโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมจะเปิดตู้ไอ้ตู้เทาให้ได้นะ แต่
雲銀魚水。
บึ้ม
まだ立ち上がりますか？
ガツンとくるやつでいこう。ふん、2倍速ってこんなもん？
また足手まといに。霊が支援
使うつもりはなか。
感謝します。敵ターゲットを確認。ふん。敵データ捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
ガツンとくるやつでいこう。
ไฮไฟต้องมี ผมมีเหมือนตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้สุ่มหลายคน
構わん。
ทำให้ผมไม่สามารถอะไรนะ
天候さあ飲め。
อุ๊ยเกือบตาย นะครับผมก็ เหมยผม E0 เนาะ เนี่ย ปั้นไว้แล้วนะรอไว้แล้วนะเอฟเฟกต์ทำลายล้างผมทำที่ประมาณเท่านี้พอเดี๋ยวมันไปบวกอีกไง ทีม firefly ในทีมโฮตารุ มา
直感、本能、
ถึงเวลาแล้ว
どちらも訓練で研ぎ澄ませることができる。
ที่ นะครับผมก่อนจากกันนะผมมาสุ่มตู้ดำกันนะเพื่อมันออกทอง อย่าหวังเลย มาทองจงออก เฮ้ยโอ้โห มาไงนี่ มาไงนี่ แม่ของดีซะด้วยนะ เนี่ยไรโคน แม่โบเดียอุโบเดียเนี่ย แล้วผมไม่มีไรโคนมิชาไรโคนมิชาอย่าบอกนะว่ามันอยู่ในนี้ ไม่มี โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะผมก็ได้ firefly แบบเต็มยศนะครับผมแต่ผมขาดอย่างเดียวก็คือ ไลโคน กับลิลิกครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าอย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมในคลิปถัดไปผมก็จะ อะไรสักอย่างหนึ่งเดียวค่อยไปดูกันนะครับผมว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ